สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มีเมนู ไข่เจียวทรงเครื่องนะครับผม มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ และวิธีทำนะครับผมเพื่อนๆสามารถทำ กินกันได้นะครับเพื่อนๆที่บ้านนะครับผมเมนูง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับผมทำให้ แฟนหรือว่าทำให้สีภรรยาคุณสามีทานกันได้นะครับผมง่ายๆครับ อร่อยครับผม วิธีทำนะเพื่อนๆเดี๋ยวไป ดูกันเลยนะครับว่าทำยังไงนะครับผม ครับผมเพื่อนๆครับนี่นะครับผมนี่เลยครับผม ไข่เจียวทรงเครื่องนะครับผม นี่ครับ ไข่ไก่นะครับผมสองฟองครับผม มีซอสถั่วเหลืองนะครับผมมีน้ำมันหอยนะครับผม นี่ก็พริกขี้หนูครับหั่นให้ละเอียดนะครับผม นี่ครับต้นหอมผักชีครับผม นี่ก็หอมแดงนะครับผม เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ รอผสมเลยครับผมนะครับ ผักชีครับผมใส่ไปเลยครับผมผักชีนะครับผม ผมใส่หมดเลยนะครับ ชีครับ นี่ครับพริกครับผมพริกขี้หนูนะครับผม หอมแดงนะครับ แกะหั่นเรียบร้อยครับผม ใส่ลงไปหมดเลยนะครับ คนเลยครับผมคนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับผม คนครับผม คนครับ นี่นะครับซอสถั่วเหลืองนะครับผม เพิ่มรสชาตินะครับ นี่ก็น้ำมันน้ำมันหอยนะครับผม ใส่ลงไปครับผม เพิ่มความกลมกล่อมนะครับผม ครับ ผสมนะครับ ตีให้เข้ากันนะครับผม ตีให้เข้ากันนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยเพื่อนๆตีให้เข้ากันนะครับผม ให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ เราจะได้อร่อยนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆนี่ครับเสร็จแล้วครับผม ไปทอดกันเลยนะครับผม มาครับ มานี่แล้วครับผม กระทะร้อนแล้วนะครับ ใส่น้ำมันไป นิดหน่อยนะครับร้อนแล้วครับผมตั้งไว้รอแล้วนะครับผม ครับ นี่ครับ เอาไข่มาเลยครับผม ไข่มาเลยครับ นี่นะครับ เทลงไปแล้วครับเพื่อนๆ เทลงไปอย่างนี้เลยนะครับผม นะครับ ดูครับผม ไม่ธรรมดาครับผมเพื่อนๆนี่นะครับผม ผมหยิบช้อนนะครับผม ทอดค่อยๆทอดนะเพื่อนๆ นะครับ นี่นะครับผม เริ่มได้กลิ่นแล้วนะครับเพื่อนๆ กลิ่นผักชีนะครับผม หอมมาเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับรอรอรอให้ ด้านหนึ่งแห้งนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวครับ สุดยอดครับเพื่อนๆนะ ครับ เดี๋ยวผมจะกลับด้านนะครับผม กลับแล้วนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเป็นยังไงครับผม สีสัน ไม่ธรรมดานะครับ สีสันกลิ่นหอมนะเพื่อนๆ หอมเลยครับผม ครับ ใช้เวลาไม่นานนะเพื่อน ใช้เวลาแค่ประมาณ หนึ่งถึงสองนาทีนะเพื่อน นะจะได้แล้วครับผมนะครับ เสร็จแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม นี่นะครับผม สุกแล้วนะครับผม ใส่จานแล้วนะ กินกับทานกับข้าวสวยร้อนๆนะเพื่อน นี่ครับผม หน้าตานะครับเพื่อนๆ ไม่ธรรมดาครับผมเพื่อนดูครับผม สีสันนะครับผม พร้อมเสิร์ฟครับทานกับข้าวสวยร้อนๆนะเพื่อน นี่นะครับเพื่อนๆ ไข่เจียวทรงเครื่องนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับผมนี่ครับ นี่นะครับผม ข้าวสวยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผม มาทานกันนะครับผม ดีต่อสุขภาพนะเพื่อนๆอร่อยครับผม นี่นะเพื่อนๆ สุดยอดครับผมอร่อยครับ อืม ใช้ได้เลยเพื่อนๆใช้ได้เลยครับผม รสชาติภัตตาคารนะครับผม อร่อยครับ อืม โอเคครับเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะครับผม ผม ไปกินข้าวกันนะครับผม ไข่เจียวทรงเครื่องนะครับเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ